หากพื้นป่าในประเทศไทยนะคะนับว่าเสือโคร่งเป็นเจ้าป่า เราอาจต้องให้นิยามเสือดำเป็นสายลับแห่งพงไพรด้วยอีกตัว เพราะด้วยพฤติกรรมที่มีทั้งความปราดเปรียว ว่องไวทำให้มันนะคะสามารถล่าสัตว์ได้เงียบมาก ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปนะคะ มันจะปีนต้นไม้เก่งกว่าเสือโคร่ง ว่องไว ดุร้าย แต่ก็รักสันโดษมากเช่นกัน มันชอบหลบซ่อนตัวและมักจะอยู่เป็นคู่เมื่อต้องการผสมพันธุ์ ซึ่งมันก็สามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี ปัจจุบันสถานการณ์เสือดำในไทยนั้นมีจำนวนลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งถูกจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า โดยห้ามมิให้ผู้ใดทำการล่าหรือมีไว้ครอบครองเด็ดขาด เมื่อพูดถึงเสือดำหลายคนอาจคิดว่ามันเป็นเสือชนิดพันธุ์หนึ่ง หากในความเป็นจริงแล้วคำว่าเสือดำหรือ Black Panther ไม่ใช่ชนิดพันธุ์ในตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ เสือดำนั้นเป็นชื่อกลางหรือชื่อสามัญที่ใช้เรียกสัตว์ประเภทเสือและแมวทั้งหมดที่มีลำตัวสีดำตลอดลำตัว ไม่ว่าจะมีลายหรือจุดเหลืออยู่ก็ตาม หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าเสือดำจริงๆแล้วเป็นเสือดาวเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด เนื่องจากเสือไทยที่พบบ่อยนะคะก็คือเสือดาวนั่นเองทำให้หลายคนก็เชื่อว่าเสือดำก็คือเสือดาวไปโดยปริยาย ในแอฟริกาและเอเชียนะคะ เสือดำจะเป็นเสือดาว ส่วนในอเมริกาเหนือ อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ เสือดำจะเป็นเสือจากัวร์ ส่วนสาเหตุที่เสือเหล่านี้นะคะ กลายเป็นเสือดำนั้น เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนที่ควบคุมการกระจายตัวของสารสีดำภายในเส้นขน นอกจากนี้ การเกิดสีดำยังมีสาเหตุมาจากการมีเมลานินมากผิดปกติ และสัตว์ที่มีความผิดปกตินี้นะคะ จึงเรียกว่าเมลานิสติก โดยความผิดปกติเช่นนี้จะตรงข้ามกับเสือและแมวที่มีสีขาวทั้งตัว หรือที่เรียกว่าภาวะผิวเผือก ซึ่งเกิดจากการมีเมลานินน้อยเกินไป หรือไม่มีเมลานินเลย อย่างไรก็ตาม แม้จะเรียกว่าเสือดำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะไม่มีลวดลาย เพียงแต่มองเห็นได้ยากเท่านั้น หากมีแสงส่องและตกกระทบในมุมที่พอดี เราก็อาจจะเห็นลวดลายบนตัวของเสือดำเหล่านี้ได้ นอกจากเสือดาวและเสือจากัวร์แล้ว ยังมีเสือชนิดอื่นที่สามารถเป็นเสือดำได้ อย่างเช่นเสือพูมาที่พบในทวีปอเมริกาเหนือ หรือแมวป่าเซอร์เวลก็มีภาวะที่เป็นเสือดำได้เช่นเดียวกัน แน่นอนแม้แต่เสือโคร่งก็ไม่มีข้อยกเว้น เพียงแต่จะพบได้ยากกว่าเท่านั้น สรุปง่ายๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเสืออะไร ก็สามารถเป็นเสือดำได้ทั้งนั้น และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ